เมื่อ Invincible จำใจต้องร่วมทีมกับวายร้ายในการปราบสุดยอดวายร้ายอีกทีหนึ่ง แต่กลับต้องพบเรื่องที่แย่ที่สุดเมื่อทุกอย่างมันคือกับดักสุดอันตราย หรือว่านี่จะเป็นจุดจบของซูเปอร์ฮีโร่เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไป ไปหาคำตอบกันได้ใน Invincible อี พี ที่ ห้า ครับ และก็เหมือนเคยนะครับ ถ้าชอบคลิปของเรา Tooney Tunes ก็ฝากกดไลค์พวกเราด้วยนะครับ หรือถ้าอยาก donate ก็สามารถทำได้ตามช่องทางด้านล่างเลยนะ เอาล่ะถ้าพร้อมแล้ว พวกเราไปลุยกันเลยครับ เรื่องราวเปิดมาที่ตรอกลับแห่งหนึ่ง ระหว่างที่คนในนั้นสองคนออกมาดูดบุหรี่กัน ไททันมนุษย์หินจากตอนแรกๆ ได้บุกเข้ามาถล่มพวกเขาซะยับ กระสุน ระเบิด ปืนกล ทุกอาวุธสงครามที่พวกเขามีไม่สามารถทำอะไรพี่หินได้เลย ก็จะถูกฆ่าไปเรื่อยๆทีละคน ฝากไปบอกมิสเตอร์หลิวด้วยนะ ว่าถ้าคราวหน้าเจอเขาในถิ่นเราอีก ฉันจะไม่ใจดีด้วยแล้ว ไททันฝากหนึ่งในลูกกระจอกไปบอกหัวหน้าพวกมัน ขณะที่ด้านของ Invincible เองก็กำลังทำหน้าที่ปราบเหล่าร้ายตามแบบฉบับที่ฮีโร่ควรจะทำ จนชื่อเสียงเริ่มกระฉ่อนไปทั่ว แต่กลับกันชีวิตรักดันมีปัญหา เขาไม่ค่อยมีเวลาให้กับแอมเบอร์เลย แม้จะซื้อของที่เธอชอบมาให้ ชดเชยการมาสายบ่อยๆแล้วก็ตาม แถมปัญหายังไม่ได้มีแค่เรื่องนี้ เรื่องงาน เรื่องการใช้ชีวิต เรื่องเรียนก็ยังมีปัญหาเช่นกัน เรียกว่ามาร์คมีปัญหาแบบรอบด้านจริงๆ เขาไม่สามารถ balance ชีวิตของฮีโร่กับการเป็นคนธรรมดาได้เลย แต่กลับมาที่ด้านของไททัน เขายังคงเผาบ้านเผาเมือง บุกทลายรังโจร ตามทวงหนี้อยู่ในหลายๆพื้นที่ ซึ่งมันไม่มีเหตุผลเอาซะเลย ทำไมเขาต้องทำอะไรพวกนี้ด้วย นอกเสียจากไททันเนี่ยจะรับงานจากใครบางคน และมันก็เป็นแบบนั้นจริงๆ เขาเดินขึ้นมาในตึกหรูเพื่อเอาชิปที่ขโมยมายื่นให้คนตรงหน้า และหมอนั่นก็คือแมชชีนเฮดกับลิ่วล้ออย่างไอโซโทปนั่นเอง โดยหมอเนี่ยมันเป็นผู้มีอิทธิพลและควบคุมเมืองไปกว่าครึ่ง รวมถึงลูกน้องของมันยังมีพลังวาร์ปได้ ไม่ว่าจะตัวเองหรือกับใครก็ตาม ซึ่งในครั้งนี้ไททันต้องการเดินทางมาเพื่อขอจบงาน และจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับเรื่องชั่วๆต่อไป แต่วงการนี้มันไม่ได้ออกได้ขนาดนั้น ไททันเข้ามาพัวพันกับเรื่องแบบนี้แล้ว ไม่มีทางที่เขาจะออกไปได้ ถ้าคิดจะตุกติกแล้วก็ครอบครัวของเขาจะไม่ปลอดภัยแน่ๆแมชชีนเฮดขู่เขาไททันก็เลยจำใจต้องทำงานสกปรกต่อไป เพื่อให้ครอบครัวปลอดภัยและมีกินมีใช้ ขณะที่ทางด้านของเดบบี้ เธอยังคงหมกมุ่นกับปริศนาและคำโกหกที่สามีของเธออาจจะปิดบังเอาไว้อยู่ เธอเดินมาหยิบสมุดบันทึกหน้าตาประหลาดที่มาพร้อมกับความหนาวเหน็บใช่แล้วครับ มันเป็นของเดเมียนดาร์กบลัดนักสืบปีศาจนั่นเอง ว่าแต่ทำไมสมุดจดบันทึกของเขาถึงมาอยู่ในตู้เสื้อผ้าได้ล่ะ ซึ่งภายในนั้นมันจะมี keyword ปริศนาอยู่สามคำ เลือด ชุด ดี เอ็น เอ ที่เป็นสิ่งที่เดเมียนกำลังตามหา เดบบี้เลยนึกย้อนไปในวันนั้น วันที่โนแลนวุ่นแต่จะเอาเสื้อตัวเองกลับ เธอก็เลยมั่นใจว่าชุดสูทจะต้องอยู่ในบ้านอย่างแน่นอน และถ้าเธอเจอมัน มันก็จะสามารถคลายปมทุกอย่างได้ว่าสามีของเธอนั้นบริสุทธิ์จริงๆหรือเปล่า แต่กลับมาที่ด้านของอะตอมอีฟ เธอก็มีปัญหาในการใช้ชีวิตเช่นกัน พ่อแม่ของเธอชอบเล็กซ์มากๆ และไม่พอใจที่เธอเลิกกับเขาจนเกิดปากเสียงกันขึ้น ในที่สุดอีฟก็เริ่มทนไม่ไหว นี่มาชีวิตของเธอ และเธอก็ดูแลตัวเองได้ด้วยพลังสุดแกร่งนะ ทำไมต้องให้ผู้ชายเฮงซวยมาดูแลด้วยล่ะ เธอก็เลยตัดสินใจหนีออกจากบ้านไป ส่วนทางด้าน Invincible ที่กำลังฝึกบินเล่นอยู่ก็เหลือบไปเห็นใครบางคนทาสีบนหลังคาเป็นชื่อเขา เออถึงมันจะเขียนผิดก็เถอะนะ และเขาคนนั้นก็คือไททันคนที่มาร์คเคยเจอมาก่อนแล้วนั่นเอง โดยจุดประสงค์ที่ไททันเรียก Invincible มาก็เพราะเขาต้องการความช่วยเหลือจากมาร์ค มาร์คก็งงว่าแกเป็นอาชญากร แกจะมาขอฉันช่วยทำไมวะเนี่ย ไททันเลยอธิบายว่าเขาเป็นหนี้คนคนหนึ่งอยู่ก็เลยออกมาไม่ได้ จริงๆเขาไม่ได้อยากจะเป็นหรอก คนชั่วเขาอยากให้มาร์คจัดการไอ้หมอนั่นให้ Machine Head มันเป็นเจ้าพ่อที่ทำธุรกิจผิดกฎหมาย และจ้างคนอย่างไททันนี่แหละไปกำจัดคู่แข่งที่ขวางทางมันนั่นเอง แต่มาร์คกลับไม่สนใจ เพราะเขาต้องดูแลเคสที่ยิ่งใหญ่กว่านั้น แต่ก่อนจะบินหนีไป ไททันได้พูดจี้ใจดำ Invincible ว่าเขามันเป็นฮีโร่คนรวยสินะ พวกเนี้ยมันไม่สนเคสกระจอกกระจอกและคนต่ำเตี้ยแบบเขาหรอก เท่านั้นแหละครับ มาร์คก็เลยจำใจต้องช่วยในที่สุด ไททันพา Invincible มาดูเส้นทางการขนยา และวงจรอุบาทที่ Machine Head สร้างขึ้น พร้อมชี้ตัวมันกับลิ่วล้ออย่างไอโซโทปให้มาร์ครู้ เพื่อดำเนินการขั้นต่อไป แต่กลับมาที่บ้าน มาร์คเล่าทุกอย่างให้พ่อกับแม่ฟังถึงภารกิจที่เขาจะกำจัดมาเฟียตามคำขอของไททัน แม้ออนิแมนจะเตือนแล้วว่ามาร์คกำลังทำผิดพลาดครั้งใหญ่ที่เชื่อโจรกระจอกกระจอกแบบนั้น เราอะเป็นถึงชาววิลทรัมนะ แต่มาร์คก็ไม่ฟัง ยังดึงดันจะทำอยู่ได้ บรรยากาศบนโต๊ะครอบครัวก็เลยมาคุขึ้นอีกครั้ง เพราะเดบบี้เองก็ยังคงซึมๆและแคลงใจในตัวสามีของเธอเช่นกันขณะที่ทางด้านของทีมนิวการ์เดียนก็เพิ่งกลับมาจากภารกิจปราบเจ้าลิซาร์ดลีกเสร็จ พวกเขาฉลองกันอย่างชื่นมื่น แต่กลับมีพี่แบล็กซัมสันคนเดียวที่ไม่อิน ภารกิจครั้งนี้ถือว่าล้มเหลวโดยสิ้นเชิง เพราะเรากู้สถานการณ์ได้ไม่ดีพอ ก่อนจะให้โรบอทจำลองเหตุการณ์นั้นขึ้นมาอีกครั้ง เราจะเห็นคนในทีมแต่ละคนทำงานไม่ได้มีความสอดประสานกันเลย ต่างคนต่างทำหน้าที่ของตัวเอง ราวกับมาจากคนละที่ ซึ่งมันส่งผลให้เกิดความเสียหายไปทั่วบริเวณ และมีคนเจ็บนับร้อยคน โดยเหตุการณ์แบบนี้มันจะไม่เกิดขึ้นถ้าทีมงานทำงานเป็นทีม จนบรรยากาศภายในทีมนิวการ์เดียนเริ่มแตกหักกันอีกครั้งแต่กลับมาที่โรงเรียน มาร์คกับอีฟเดินคุยกันอยู่ถึงเรื่องที่เขาเกรดตกจากผลพวงของการเป็นซูเปอร์ฮีโร่ ส่วนอีฟเองก็อยากระบายถึงเรื่องที่เธอโดนไล่ออกจากบ้าน แต่แอมเบอร์มาขัดจังหวะเอาไว้ซะก่อน แอมเบอร์มาเตือนมาร์คว่าอย่าลืมไปงานอาสาที่ชุมชนแบ็คเวลนะ ก่อนมาร์คจะรับปากแล้วรีบวิ่งออกไปทำภารกิจกับไททันทันที ทางด้านแอมเบอร์ที่เห็นว่าอีฟสนิทกับมาร์คก็เลยชวนเธอมาทำงานอาสาด้วยกันในคืนนี้ แล้วก็แอบถามเธอว่าพักเนี้ยมาร์คทำตัวแปลกๆไปหรือเปล่าเนี่ย เธอชอบเห็นเขามาสายตลอดเลย แต่อีฟบอกว่าไม่ใช่เรื่องแปลกหรอก ผู้ชายอ่ะมันก็เฮงซวยกันแบบนี้แหละ แต่เธอเนี่ยไม่ต้องกังวลไปนะ เพราะมาร์คเขาชอบเธอมากๆ เขาพูดถึงเธอตลอดเวลาเลย แอมเบอร์ก็เลยใจเย็นลง และทั้งคู่ก็เดินกลับบ้านด้วยกันขณะที่ด้านของฝาแฝดมาเลอร์ที่เพิ่งโคลนร่างตัวเองสำเร็จและย้ายจิตสำนึกไปใส่อีกร่างได้แล้ว เขาก็ต้องตกใจกับคนที่อยู่ตรงหน้า ไอหุ่นกระป๋องนี่มันใครวะเนี่ย ก่อนจะเกิดการต่อสู้ขึ้น แต่สุดท้ายโรบอทก็ควบคุมสถานการณ์ได้ และบอกว่าเขามาเพื่อเจรจาเท่านั้น โรบอทช่วยฝาแฝดมาเลอร์ออกมาจากคุก เพราะต้องการใช้ความรู้ของหมอนั่นในเรื่องของ ดี เอ็น เอ และการพัฒนาเนื้อเยื่อเพื่อจุดประสงค์อะไรบางอย่าง และสัญญาว่าจะให้ค่าตอบแทนอย่างงดงามเลยล่ะตัดกลับมาที่บ้าน เดบบี้พยายามใช้ให้โนแลนบินไปซื้อของในที่ต่างๆทั่วโลกที่ห่างกันสุดขอบฟ้า เพื่อถ่วงเวลาให้เธอได้หาเบาะแสเพิ่มเติม ตามที่นักสืบปีศาจใบ้เอาไว้ และทันทีที่โนแลนบินออกไป เดบบี้ก็รีบเข้าไปหาทันที ภายในเวลา ยี่สิบ นาที ก่อนที่เขาจะกลับมา จนในที่สุดเธอก็เจอสิ่งที่ต้องการ มันคือชุดสูทในวันนั้นที่ออนิแมนเกือบจะตาย และเป็นวันที่เหล่าการเดียนถูกสังหารอย่างโหดเหี้ยม โดยชุดชุดนั้นเต็มไปด้วยคราบเลือดและร่องรอยการต่อสู้ที่จำเป็นที่สุดในสำนวนคดี ดูเหมือนเธอจะเจอหลักฐานชิ้นสำคัญเข้าให้แล้วล่ะครับ แต่กลับมาที่ด้านของไททันกับ Invincible ทั้งคู่บุกตะลุยเข้ามาในรังของ Machine Head เพื่อหวังจะปิดบัญชี แต่กลับต้องเจอเรื่องไม่คาดคิด เมื่อทุกอย่างมันคือกับดัก Machine Head มันจ้างเหล่าวายร้ายเกรด เอ มาปกป้องเขาเรียบร้อย และใครที่กำจัดไอ้สองตัวนี้ได้ เขาจะตอบแทนด้วยเงินก้อนโต แล้วไอโซโทปก็จัดการวาร์ปพวกนั้นมาที่นี่เพื่อสั่งสอน Invincible กับไททันจนเกิดเป็นการต่อสู้นองเลือดขึ้นไททันกับ Invincible ไม่มีทางจะต่อสู้ด้วยกำลังพลที่น้อยกว่าได้อย่างแน่นอน แม้จะสู้สุดใจ แต่วายร้ายพวกนี้มันไม่ใช่วายร้ายกระจอกกระจอก แถมยังใช้พลังหมาหมู่อีกต่างหาก และสุดท้ายเรื่องทุกอย่างก็ทวีความรุนแรงมากขึ้น ตามที่ออนิแมนเคยเตือนเขาไว้แล้วว่าอย่าเข้ามายุ่งกับเรื่องนี้จริงๆ โดยมีออนิแมนเฝ้าดูความผิดพลาดของลูกชายอยู่ห่างๆโดยไม่คิดจะเอื้อมมือเข้าไปช่วยเลยแม้แต่น้อย สถานการณ์ตอนนี้เรียกว่าเละไม่มีชิ้นดี Invincible กับไททันโดนกระทืบยับจนหน้ากากแตกไปหมด ด้านไททันเองก็ฟื้นฟูร่างกายจะไม่ทัน แต่ทว่าก็มีกลุ่มคนปริศนาปรากฏตัวขึ้นมาช่วยพวกเขาได้ทัน เหล่านิวการเดียนนั่นเอง แต่ถึงจะไม่ได้เสียเปรียบเรื่องกำลังพลอีกต่อไป พวกเขาก็ยังสู้วายร้ายไม่ได้อยู่ดี ทีมนิวการเดียนยังคงมีจุดอ่อนเรื่องความเป็นทีม และผลพวงจากการโจมตีทีละคนไม่ยอมทำงานเป็นทีมนั้นทำให้เกิดเหตุการณ์เลวร้ายขึ้น เมื่อ Invincible Black Samson และ Monster Girl ถูก Battle Beast จอมโหดเผด็จศึกลงจนหมดสภาพ บางคนนี่เรียกว่าตายไปแล้วก็คงไม่ผิด บทเรียนราคาแพงครั้งนี้สอนอะไรหลาย ๆ อย่างให้กับทีมนิวการเดียน พลังแห่งการสูญเสียนั้นถูกแปลเปลี่ยนเป็นศูนย์รวมพลัง ทีมนิวการเดียนโฉมใหม่ ร่วมกันต่อสู้กับวายร้าย จนได้รับชัยชนะ เหลือเพียงแต่ Battle Beast ที่หนีรอดไปได้ แม้เล็กซ์จะปราบแมชชีนเฮดลงได้ แต่สถานการณ์ในวันนี้มันเลวร้ายเกินกว่าจะรับไหว ไททันเดินมาบอกลา Invincible และขอให้เขารอด ก่อนที่ทีม จี ดี เอ ที่นำโดยเซซิลจะรีบมาช่วยเหลือพวกเขา และได้เก็บตัวอย่างเลือดของมาร์คไปวิเคราะห์เพื่อจุดประสงค์บางอย่าง แล้วก็หยิบชิปที่อยู่ในหัวของ Machine Head มาเก็บไว้กับทาง จี ดี เอ อีกด้วย ก่อนที่มาร์คจะสลบไปนั้น ชั่ววูบหนึ่งเขาเหลือบไปเห็นออนิแมนพ่อของเขามองดูด้วยความเวทนา พร้อมกับความสงสัยในใจว่าทำไมพ่อถึงไม่มาช่วยเขา ขณะที่ทางด้านแอมเบอร์กับอีฟที่เคืองมาร์คที่ผิดนัดก็ได้รับข่าวร้ายว่ามาร์คบาดเจ็บสาหัสจากอุบัติเหตุ รวมถึงเดบบี้เองก็ทราบข่าวนี้ด้วยเช่นกัน ทุกคนจึงมุ่งหน้าไปหาเขาทันที ตัดกลับมาที่ตึกสูงระฟ้า ไอโซโทปวาร์ปมาที่นี่อีกครั้ง และกล่าวชื่นชมบอสใหม่ของเขาที่หลอกใช้ Invincible จนกำจัด Machine Head ได้สำเร็จ ก่อนเรื่องราวจะเฉลยว่าตัวการที่อยู่เบื้องหลังเรื่องราวทั้งหมดนั้น มันคือไททันมนุษย์หินจอมวางแผนมาตลอด ในที่สุดเขาก็ได้กลายเป็นผู้มีอิทธิพลของเมืองเมืองนี้ และหลุดพ้นจากวงจรอุบาทกับความยากจนที่มันทรมานมากมายเหลือเกิน ส่วนเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปนั้น คงต้องรอติดตามกันต่อไปครับก่อน อี พี นี้จะจบลงที่ฉากใน จี ที เอ โดนัลเดินลงไปในฐานทัพลับของพวกเขาอีกทีหนึ่งเพื่อถามความเป็นไปได้ที่เราจะกำจัดชาววิลทรัม แต่ไม่ว่าทีมนักวิทย์จะทดลองด้วยสารเคมีและไวรัสมากมายขนาดไหน ก็ไม่มีอะไรที่สามารถทำลายเลือดของชาววิลทรัมได้เลย เซลล์ในเลือดของพวกมันไม่สนอะไรทั้งนั้น และที่แย่ที่สุดก็คือ พวกมันไม่ยอมตาย เป็นยังไงกันบ้างครับกับ อี พี นี้เข้มข้นแล้วเลยสิ ยังไงคงต้องรอติดตามกันต่อไปเนอะ และก็เหมือนเดิมนะ ถ้าชอบให้เราเล่าเรื่อง Invincible ยังไงฝากกดไลค์คลิปนี้ให้ถึง สามพัน ไลค์ด้วยนะครับ หรือถ้าอยากสนับสนุนให้พวกเรา ทุกคนก็สามารถโดเนทให้พวกเราได้ตามช่องทางใต้คลิปเลยนะ ยังไงขอบคุณทุกคนมาณที่นี้ด้วย แล้วเจอกันตอนต่อไปนะครับ